เลื่อนไปดิ
นี่กุ๊ก จัดให้กุ๊กก่อน สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวกุ๊กไทยให้ เดี๋ยวกุ๊กไทยให้
มันก็สุดยอดเท่านั้นเดียว เดี๋ยวจะปิ้นให้เบิ่ง
ให้หอมๆ เด้อ
นี่กุ๊ก กุ๊กใหญ่เด้อนะ กุ๊กน้อย นี่ของกุ๊กใหญ่ กุ๊กน้อย
เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ทีหลังอะ เบิ่ง
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
หาโทรศัพท์เจ้าแล้วบัง เออ หอยละ
เดี๋ยวก็หัก หักว่าเป็นหยังดอก ได้ส่ำนั้น สุดยอดเลย การทอดไข่ เดี๋ยวว่าบ่แซ่บ จักสิว่าจั่งใด
แม่น